สวัสดีค่ะ พามาสัมภาษณ์ คุณน้าที่ดื่มผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ของเราแล้วเห็นผล กลางบรรยากาศเลย วันนี้กลางสวนเลยค่ะ พามาเยี่ยมสวนด้วย มาเยี่ยมคุณน้าด้วย มาสัมภาษณ์คุณน้าว่าสุขภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีค่ะน้าศรี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาสอบถามนะอาการเป็นอย่างไรจะได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังได้รับทราบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่นำผลิตภัณฑ์ของเรามาดื่มก็จะมีคุณนารับอะไรมาเนาะ จะมีกาแฟ
แต่ในกาแฟ
ค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณน้าดื่มยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ก็ ดื่มครั้งแรก
ค่ะ พูดนี่เลย
หยิบ ดื่มครั้งแรก ครึ่งซองแต่ต่อมาก็เป็นวันละซอง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ดีจ้าสุขภาพดี
มันกินแล้วมันเป็นยังไงคะ
พา พาให้แข็งแรงพาให้มีแรงทำ
ถ่ายเป็นยังไงช่วง2-3 วันแรกไหนลองเล่าให้ฟัง
ระบบช่วง2-3 วันแรงไม่หยุดเลยค่ะ
<laughs> แล้วทำยังไงต่อเอ่ย
แล้วก็ ดื่มต่ออีกไม่ท้อ
อืม อืม
กินอีกประมาณซองหนึ่ง
อืม
สุขภาพก็ดีขึ้น
ค่ะ มันดียังไงเนาะมันขับถ่ายเป็นยังไง
มีแรง
มันขับถ่ายยังไง
ขับถ่ายปกติค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ มีแรงขึ้น เห็นอะไรก็อยากจะทำเห็นงานก็อยากจะทำแต่ก่อนจะท้อไม่อยากทำอะไรเลย
เออ
อยากอยู่เฉยๆพอดื่มมันนี่ก็ไปอะไรก็อยากจะทำอะไรก็ใจก็สู
อืม โอ้โห
้
น่าชื่นใจ
มีแรง
เห็นเคยเล่าให้รัญญาฟังว่าช่วง2-3 วันแรกถ่ายซะจนโอ้โหไหนเล่าเล่าไม่เป็นไรเล่าได้ค่ะเล่าได้เล่าได้ค่ะ
ถ่ายจน
มันออกมายังไงบ้างแล้วเล่าได้เลยค่ะ
ก็เอาออกเป็น สีดำมั่งสีครีมมั่งเป็นเมือกมั่งสารพัดที่จะเป็นน่ะ
อือหือ อืม อันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์แค่ไฟเบอร์กับกาแฟเหรอ
สุขภาพ
แต่หลังจาก
ก็ หลังจากนั้นก็ไม่ท้อกินเรื่อยเดี๋ยวนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วปกติ
อืม อืม ก็คือขับถ่ายออกมามันโล่งว่างั้น
จ้ะสบายท้อง